ขอให้บรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านสำรวมกายวาจาใจอยู่ในอาการสงบพร้อมตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำถวายอุโบสถเป็นวาระสืบต่อไปขอเจริญพร
โยมตั้งนะโมพร้อมกันกับข้างในนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเค พันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ
ปฏิคันหาตุ
มะยังพันเต
ยังพันเต
เอตัง
เอตัง
อุโปสถาคารัง
อุโปสถาคารัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
นิยาเทมา
นิยาเทมา
โนพันเต
พันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
อุโปสถาคารัสสะ
อุโปสถาคารัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจา
มาตาปิตุอาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีครตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ปริสุทธิทานัง
ปริสุทธิทานัง
อาสวัคขยาวหัง
อาสวัคขยาวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ